วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบแปดนาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา เสด็จแทนพระองค์พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ไปทรงเยี่ยมการดำเนินงานให้บริการด้าน HIV ของเรือนจำกลาง Udon Thani ณ เรือนจำกลาง Udon Thani อำเภอเมือง Udon Thani จังหวัด Udon Thani ปัจจุบันเรือนจำมีผู้ต้องขังชายและหญิงรวมจำนวน สี่พันเก้าร้อยห้า คน โดยมีอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำหรือ อสรจ จำนวน สองร้อยแปดสิบเอ็ด คน โดยการดำเนินงานยุติปัญหา HIV และเอดส์ในเรือนจำนั้น กรมราชทัณฑ์ได้ดำเนินตามนโยบายยุทธศาสตร์แห่งชาติ ว่าด้วยการยุติปัญหาเอดส์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม มีการดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและภาคประชาสังคมเริ่มตั้งแต่การค้นหาคัดกรองผู้ติดเชื้อ เมื่อพบผู้ต้องขังติดเชื้อ HIV จะส่งต่อรักษาในโรงพยาบาล ด้วยยาต้านไวรัสทันที และติดตามผลการรักษาอย่างต่อเนื่อง นอกจากนั้นยังมีศูนย์บริการชุมชนภายในเรือนจำ บริการดูแลให้คำปรึกษา ดูแลทางด้านสังคมและกำลังใจ และมีอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำให้ความรู้ความเข้าใจเรื่องการติดเชื้อ HIV เพื่อสร้างความตระหนักในการป้องกันและดูแลตนเองการใช้อุปกรณ์อนามัยป้องกัน รวมไปถึงออกหน่วยเคลื่อนที่ไปยังแดนต่างๆ พร้อมแจกอุปกรณ์ป้องกัน เช่น ถุงยางอนามัย ทั้งนี้จากการทำงานเชิงรุกของเรือนจำกลางอุ